ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ไปสามสองกับพวกวิปริตเลยดิใช่ใช่
ใช่พี่เมื่อคืนเมื่อคืนไงพี่ที่ที่เราเล่นงานร้านอ่ะ แล้วผมผมเข้าไปหาเขา ไม่เข้าไปกูไอหลงกูเจอนี่ด้วยโดเรมอนไอหลงลองเข้าไปดูสามสอง
โดเรมอนด้วยเหรอ
ลองเข้าไปดูสามสอง
เห็นบ่อยเลยโดเรมอน บ่อย
อะไรมันเป็นเวอร์ไอเนี่ยเหรอเฉพาะแบบอนิเมะเหรอ
โบคอสโคคอสเพ
แค่สังคมคอสเพย์อยู่ตรงนั้นเหรอ
เขาไม่รวมตัวว่ะ เขาจะมาเฉพาะหลังที่สามวะเพราะว่าเขาน่าจะไปเล่นแบ็คบ็อกกันก่อนเปล่าวะ ไม่มีว่ะ
ซาเวีย
ไปไหนครับมึงรถไปไหนอะ
พันโลเลย ไอชินอายุไม่เกี่ยวหรอกไอเฮียตอนนี้ก็เล่นได้
ซาเวียนะ
เดี๋ยวถามหมอกูถามหมอก่อนเดี๋ยวให้หมอเนี่ยที่หมอบอกชื่อพวกมึงได้เฮียใครเฮียนะกูบอกหมอขอชื่อหน่อย ไอหมองอยู่อ่ะอยู่หมองอยู่หมองอยู่
เออมูดสีครีมครีม หัวม่วง
หมอ
ครับผม
มีหวังไว้กี่คนแล้วหมอพูดมาสิ
เออ หนูหนูยังหนูกดรับไปไม่กี่คนครับหนูก็ไปแบบ
เนม่า
พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อป
เนม่าไอ้ท็อป
ไอ้ท็อป
มีคนทักหมอไปยัง
ผมจะสิอยู่ข้างในได้
มีอยู่ค่ะ
ทักว่าอะไรหมอทักว่าอะไรทักว่าอะไรหมอเล่าให้ฟังหน่อยทักว่าอะไร
ไอ้ทอย
ทักว่าอะไรหมอ
เลยเหรอ
ทักว่าอะไรทักว่าอะไรทักว่าอะไรหมอทักว่าอะไร
เขา เขาถามว่า หมอเจอฝรั่งยังครับ
แล้วมันฝรั่งวะหน้ามันฝรั่งวะ
หนูไม่แน่ใจ
หน้าคนทักมันฝรั่งวะหมอ
หนูหนูก็ไม่แน่ใจนะ
บีบีได้แก้มาชนะครับลูกเมื่อกี้ชนะ หมอนี่ไม่ธรรมดานะ หมอก็ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่มัน
เอาหวังเอาหวังเขาถามว่าคนที่ไม่เล่นคนที่ไม่ได้เล่นมีสิทธิ์ไหม
ต้องต้องลองทักมาดูครับหนูหนูก็ไม่แน่ใจอ่ะปกติหนูไม่ค่อยตอบ
อย่างนี้หมอก็ไม่เหงาแล้วดิใช่ปะ
เอาเอาจริงเลยนะหนูไม่ค่อยตอบแชทเท่าไหร่อ่ะหนูเล่นแต่เกม
เดี๋ยวเจอคนถูกใจอย่าให้รู้นะตอบไม่หยุดอ่ะ เดี๋ยวถามหมอหมอคนทักชื่ออะไร หมอหมอคนทักหมอชื่ออะไรไอ้ที่มันถามว่าเจอฝรั่งยังครับอ่ะคนทักหมอมันชื่ออะไร
เลยเหรอ
ชื่อชื่อนิดนึงแค่ชื่อพอชื่อพอชื่อไม่ต้องชื่อนามสกุลเอาชื่อพอชื่ออะไรมันชื่ออะไร
อาจจะชื่อ อาจจะชื่อซินหรือเปล่า
ชื่ออะไรนะ
เอออ่านว่าซินอ่ะ
อ่านว่าซิน
ถูกหรือ
คนเดียวเหรอไอ้คนอื่นอ่ะ
คน
ชื่อซินเหรอ
เอ่ม หนู หนูไม่ หนูไม่เห็นแชทอื่นหรือว่ามันขึ้นมาแต่หนูก็ไม่เห็นอ๋อเขามันเป็นชื่อพัดโอ้โหชื่อชื่อจริงเลยอ่ะ ชื่อโอซี
โอเคโอเคหมอไม่เป็นไรไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก ใครวะอย่าให้รู้ <laughs> เฮ้ยใครหน้าฝรั่งได้เปรียบนะเว้ยหมอสเปคหน้าฝรั่งนะเว้ย ใครหน้าฝรั่งได้เปรียบไปครึ่งนะเว้ย No ไอ ซี เอ็ม จี only นะ ผมฝรั่งแถบอินเดียมีลุ้นไหม <laughs> spoil ครับอะไรวะ ไอต้า spoil อะไรวะ เฮ้ยดูบ้างดิ ต้า spoil อะไรอ่ะ อ๋อ อ่านเหรอใครเอาของกูไป repost มาเนี่ย นี่คืออะไรอะอวตารเหรอ โทคูนหรือเปล่าตัวเมื่อกี้ โทคูนเหรอ อะไรของมึงไอเลี่ยม What space the way of water
เฮ้ยเหี้ยบอลนี้
โอเคครับขอโทษพี่
รอห้าทุ่มครึ่งต่อนะ
พี่เปรมเราไปวันพีไหมพี่เปรม
ไปห้าทุ่มก่อนพี่ airdrop
โอเคโอเค
คือเราแต่งตัววันพีไหม
ไม่ไหวว่ะน้องพี่ดูขอ
ใจเย็นได้ป่ะใจเย็นใจเย็นนิ่งนิ่ง เออนั่นแหละจัดค่อยๆพี่
ไอ้เรียกมึงห่างหายจากวงการ FiveM ไปมึงไม่คิดถึงเหรอวะ
อันนี้สองดอกกูงัดเอง กูงัดเอง
คิดถึงพี่แต่คิดถึง FiveM แต่ยังอ่ะเหรอ
พี่ชอบไว้หลงพี่ถูกใจว่ะวันพีซ
ชอบเฉิด
มึงเห็นเนมาไหมมึงเห็นเนมาไหมหรอ
หมอนั่งตอบแชทสนุกแล้วทีนี้แล้วสบายแล้วไม่เหงาแล้ว ยืนโรงพยาบาลสนามมีแชทมาให้คุย
ท็อปอยู่ไหน
เขาไปเอาข้าว
คิดถึงผมไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่ะนิดนึง มาคันหู
พี่แม็กบอกอีกลูกหนึ่งกี่โมงเลย
พี่ดำ
ห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่ง
พี่ดำเจอกันที่ไหนครับในเรื่องของกระสุนครับ
นมมามามาเบิกกับพี่ก็ได้
เฮ้ยโอเคครับเสีย
เพราะว่าของแกงอยู่พี่ลอยลอยแม็ก
ไม่กุญแจแจกเลยป่ะครับเพราะผมจะไม่อยู่แล้วหมายถึงว่าจะไปดูหนัง
โอ้
โอ้อะไรอะ
ไม่แตกไม่ตาย พับจีในไทยจะกลับมาบูมไทยไหมไทยได้แชมป์ ผมว่ามันไอ้นี่มากกว่า มันเป็น ที พี พี อ่ะคนอาจจะแบบกลับมาเล่นเพราะเป็น ที พี พี อ่ะเพราะปีหน้าแข่ง ที พี พี เจอกันอีกแล้วเลยหมอ
ก็หนูมันก็เจอแต่หนูนี่แหละแต่ว่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีพี่มาเปลี่ยนแล้วครับ
ขอให้หมอโชคดี ใครไอซินคือใครไอไอคนชื่อซินคือใครเนี่ยไปเนี่ย เปิดเรียกเฟิร์นแล้วใช่ไหม อยากได้กระเป๋าแดงเยอะๆบาเวทพอยต์ มีขายเอาปะกูไม่ซื้อมึงอ่ะ ลืม ลืมเข้าวอ เมื่อกี้ไม่เอากับเฟยแล้วใช่ไหม ไอกระสุนในมาร์กกับไอชนมอ่ะ
ยังครับผมยังไม่ได้เบิกครับ
ค่อยเบิกกันแล้ว เออมันคือไอชินหรือเปล่าวะ
ให้ชานมไปแล้วแล้วก็เบิกของผมเอง หมดต้องเอาของดำให้มาร์กอะ
เจอยังเจอฝรั่งยังหมอ
<laughs> หนูไม่ได้ลองอะหนูหนูยืนหนูยืน
สาบานว่าหมอไม่ส่อง
สาบานแล้ว
แล้วไปนะ ถ้าใครเฉียบจริงนะ ไม่เกินสามวันหมอมีแฟนละ เฉียบจริงเปล่า คนแอดเป็นลืมเออคนแอดเป็นลืมอ่ะ กูไม่ต้องเปิดให้พวกมึงดูหรอกพวกมึงก็ไปส่องอยู่แล้วใช่ปะล่ะกูรู้ มาเอาได้มาเอาได้ที่เนี่ย มาเอามาเอาได้มาเอาได้ที่แลนเขียว แต่หมอโสดมาเกือบปีนะ หมอโซะนะเออ จะสามวันมาถามใหม่ บอกหมอไปแล้วบอกหมอว่าหมอไม่ต้องส่องหรอกแต่ผมจมูกโด่งนะแค่นั้นอะ มาเร็วไอชานมไอมาร์ค
อะไรครับ
ไหนครับพี่ จำผมผมเบิกกับพี่เฟยมาแล้วครับพี่น้องครับพี่
เออ
แปดแปดหนึ่งครับ
ห้าสิบเลยปะ
ห้าสิบได้ ขอบคุณครับ
พี่ท็อป
แล้วคือต้องกับผมทุกอย่างหน้าลูกครึ่งจบเลยจมูกโด่งเออจริงนะไอชินมันหน้าลูกครึ่งนะ
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้